สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ดูไรนาเขียวชอุ่มนะคะ ค่ะ สาวปานก็กำลังจะเดินทางไปทางวัดภูหลวงนะคะ วันนี้ก็จะมีงานบุญนะคะ ค่ะปะเดี๋ยวเราไปดูด้วยนะคะ ดูถนนด้วย เดี๋ยวเห็นได้ข่าวว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มาเทถนนให้ด้วยนะคะ อะไรให้ด้วยนะคะ สาวปานก็ยังไม่ได้เข้ามาดูนะคะปะเดี๋ยวไป ค่อยๆไปนะคะ ก็ ไปเรื่อยๆ สองสามวันนี้รถไปไม่ได้เลยนะคะ ต้องใช้รถไถนะคะไป แต่วันนี้ถนนมันเริ่มแห้งแล้วนะคะ ค่ะ ถนนมันเริ่มแห้งแล้ว ก็พอไปได้นะคะ อือหือนี่ไงนะคะ ที่เขาเทเทไว้ตรงนี้นะคะ จุดแรกนะคะ จุดแรกเป็นหินลูกรังเนาะใช่ไหมคะนี่เป็นหินลูกรัง นี่นะคะ ก็ ทำให้เออเดินสารโดย เดินไปแบบ ได้อยู่นะคะ พอไปได้นะคะ ก็วันนี้ก็มีผ้าป่าด้วยมีงานบุญด้วยนะคะ ค่ะ นี่แหละนะคะ คิดถึงเมื่อแต่ก่อนนะคะ ไม่ถ้าเป็นแต่ก่อนป่านนี้ถนนแถวนี้คงจะเป็นคอนกรีตไปแล้วนะคะ ทางไป สวนยางของลุงช่างนะคะ แต่แถวนี้ถือว่าดีกว่าแถวทางไปนาของสาวปาน ร้อยเท่าเลยแหละ <laughs> ลื่น ถนนลื่น <laughs> ตลกไหม เอฟ ซี <laughs> ตลกไหม <laughs> โอ้ยถนนลื่นนะคะ รถล้มไปหน่อยนึง อ่าเดี๋ยวเป็นล้างรถ <laughs> เดี๋ยวขี้โคลนติดรถเลย อืม ดูไปหาล้างที่ไหนเนาะมีน้ำ เดี๋ยวไปวัดล้างที่วัดตาชาญอยู่หรือเปล่า อืม ไปค่อยๆไปนะคะ มันก็จะเป็นเละเป็นช่วงนะคะ เดี๋ยวกลับมาล้างขาก่อน แล้วค่อยไปทำบุญต่อยอด เนี่ยจะได้บุญ <laughs> จะได้บุญ ดีที่ไม่เลอะเสื้อ ดีที่เอาขาลง เปลี่ยนรองเท้าใหม่ด้วย กูเลย ไม่แช่แล้ว อืมตัวเล็กก็มาว่ะเดี๋ยวแม่จะแช่เสื้อแช่กางเกงไว้ ตลกเนาะ เอฟ ซี ไม่ต้องมาหัวเราะแม่เลย ไปไปกันต่อนะคะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ พารถสแลก หน้าฝน โอ้ยนะคะมาถึงตรงนี้ก็รถ แม่เขาติดลมนะคะพลังบุญนะคะที่มาเนาะนี่นะคะ รถติดลมไปไม่ได้นะคะค่ะแต่สปานก็ไปกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่แล้วนะคะก็ <laughs> พารถ ล้มหน่อยนึงนะคะลื่นนะคะก็ไม่ได้ถ่ายตอนที่ตัวเองล้มผงางลงนะคะเอารถขึ้นมานะคะค่ะไม่งั้นก็ดราม่าสนั่นนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะมาตามคนไปช่วย ขับรถสูงรถนะคะ ว่าละบ้านคนเขามาบอกแล้วบอก
กำลังบอกเขาอยู่
บอกโอเคค่ะนี่ ไป รถก็ติดลมนะคะ ดีที่สาปานก็ไม่ได้ถ่ายตัวเองนะคะตอนล้มพังงางลงนะคะมันก็ตลกดีนะถ้าถ่ายออกมาก็นี่แหละหนทางลำบากนะคะถ้าเกิดว่ามีถนนคอนกรีตมีอะไรนะคะก็คงจะดีกว่านี้นะคะก็นี่แหละร่วมด้วยด้วยกันนะคะตั้งแต่ต้นทางมาก็สาธุบุญนะคะกับ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ค่ะ เอาคันนี้ก็อย่าติดลมอีกนะ คันที่จะมาช่วยก็ติดอีกคันนึง โอ้ยนะคะ งานเข้างานงอกแล้วนะคะคันที่จะมาช่วยก็ติดนะคะเออต้องขึ้นไปขยมนะคะเจ้าของรถคันนั้นนะคะ ก็ขึ้นไปช่วยขยมนะคะ ขยมอยู่ท้ายรถนะคะ ให้มันแบบไอ้นี่ น่าจะดึงเอาหรือเปล่านะคะ อ่ะ สุกเอาวะสั้นนะคะ โอเค
ไปเล่นเลาะทั้งเฮือนอีตาพ่นเนาะค่อยวะ
เพื่อนลุงพลนะบอกว่าสิไปถ่ายรูปบ้านลุงพลบ่
ไปเลาะเล่นเบิ่งเล่า
จ้ะ
เราอยู่ไสเสเดียวนี่
ล้อหน้าติดนะ
เราอยู่ไสตาพ่นเราอยู่นี่เราอยู่บ้าน
อยู่ จำปาดงจ้ะอยู่วานอนนิวาสค่ะ นี่ทำหาลุงช่างนะคะ
มันทีล้อหน่ะ ให้เขาโยกเขาโยกบ่ได้หรอบ่มีแห้งเด้อเฒ่า เห็นบอกมันมุนกิ้วๆเลยล้อข้างนี่
โอ้ยน่าสงสารยังลงยิ่งลงจมเลย
เออลุกมาเลย
เออ เก่ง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  อ่านไปได้แล้วพูด
มันมันสิบ่เอียงเนาะ
มันต่ำด้วยเนาะ
เอารถไถแล้วบอกว่า
ป้า ป้า เบิ่งแต่
ก็เก้านะซุ้มผมนะเอาเอารถอีแท็กมันบ่
เออ
เสียบคอแล้วก็
เออ
นัก เนี่ยพูดจังน้อยนึง
อ่าสะพานก็มาถึงแล้วนะคะวัดภูหลวงนะคะปะเข้าไปต่อยอดด้านในต่อยอดแล้วบอกเขาพูดแล้วบอก ยังบอก อืม ไป จอดมันนี่แหละเรา ไปแล้วนะคะลุยๆมันก็ติดเป็นบางช่วงนะคะติดเป็นบางช่วงบางตอนนะคะโอ้ร้อนมากเลยนะคะ ค่ะ ค่ะก็ ถึงแล้วนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ สาธุขอให้มีถนนคอนกรีตด้วยเถิดนะคะ ค่ะ ถึงทางเข้าวัดนี่คงจะดีมากเลยเนาะนะคะค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ